คือประเด็นที่เขียนมาคือก็เขียนมาเป็นข้อหกอย่าง downline upline เงี้ยผมก็โวยไปบอกว่าเฮ้ยพี่มาเขียน downline upline อย่างนี้ได้ยังไงบริษัทเราไม่มี downline upline จะให้ คือคำถามอย่างนี้มันชี้นำนะเขาบอกว่าเป็นไรพี่ก็ปรับเอาหรือผมก็ต้องมานั่งปรับเอาอีก แล้วก็ต้องส่งให้ตัวแทนเซ็นอีกว่าเออดูว่ามันตรงกับที่เขาต้องการให้การไหมซึ่ง ผมต้องคุมคน สองพัน คนอ่ะ ภายในเวลาไม่กี่วันอ่ะ แม่งยิ่งกับซูเปอร์แมนอ่ะตอนเนี้ย ครับ
พี่ทนายถ้าอย่างนี้หมายความว่าถ้าคิดว่าสามธันวาไม่ทันพี่ทนายจะเลือกแค่กลุ่มที่คิดว่ามันได้ใช้จริงๆถูกไหม
คือผมพยายามทำให้ได้มากที่สุดละกัน พยายามทำให้มากที่สุดแล้วก็พยายามเอาคนเข้าไปสอบปากคำให้ได้มากที่สุด ผมว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ดูแล้วสองร้อยคนแรกนี่จะเริ่มเมื่อไหร่
เดี๋ยว เออผมว่าร้อยคนแรกสัปดาห์หน้าจะสอบเสร็จว่าไม่รู้เขาบอกว่าสอบคนหนึ่งก็ใช้เวลานาน ก็ อาจจะต้องเล่นตามเกมคือต้องคัดแล้วก็แล้วก็ขอความเป็นธรรมเอาที่เหลือ ว่าเราไม่ได้ความเป็นธรรมในการในขั้นสอบสวนนะคือต้องคนมองว่าเออระยะเวลาแปดสิบสี่วันมันต้องส่งฟ้องภายในระยะเวลาแค่นั้นนะคือทุกคนมองว่าเฮ้ยความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมแต่ความยุติธรรมที่ปิดปากผู้ต้องหาก็คือความไม่ยุติธรรมเหมือนกัน ถ้าให้พูดตรงๆครับ
แปลว่าก้าวต่อไปก็คือการร้องขอความเป็นธรรมในชั้นอัยการถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมต้องผมต้องให้ความเป็นธรรมกับ ดี เอส ไอ เขาด้วยนะคือ ดี เอส ไอ ไม่ใช่เป็นคนเริ่มเกมนี้ คนที่เริ่มเกมนี้คือคือตำรวจคือคือคือทางกองปราบกับสอบสวนกลางเป็นคนเริ่มเกมนี้ แล้วก็มาค้านการประกันศาลก็ไม่ให้ประกันพอขอเราขอประกันดูเขาก็ไม่ให้ประกันเอาพอศาลไม่ให้ประกันเสร็จปุ๊บ การทำงานของ ดี เอส ไอ ก็จะมีกรอบเวลาคือแปดสิบสี่วันเขาก็ทำงานยากพอสมควรเราเองก็ไม่ได้ความเป็นธรรมในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน
ขอไปเพิ่ม
ครับครับผม
ขอเป็นคำถามที่หลายคนตอนนี้กำลังมองว่ามันคือเกมที่พี่กำลังวางมาเพื่อไปสู่การขอความเป็นธรรมในชั้นอัยการโดยยื้อเวลาออกไป เป็นอย่างไร
มันไม่ใช่ยื้อยื้อเวลาหรอกคือชีวิตคนทั้งชีวิตอ่ะเราก็ต้องทำหน้าที่ทนายให้เต็มที่อะครับเราก็ต้องเอาพยานเพื่อมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาให้ได้เต็มที่เพราะว่าเราอยู่ในสถานะของผู้ถูกกล่าวหาเพราะงั้นสิทธิการต่อสู้คดีครับที่เป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนเลยเนี่ย ควรจะมี แต่เราไม่รับสิทธิ์เรายังเราเราเรากำลังจะไม่รับสิทธินั้น จากคดี เราเข้าใจว่าเราจะสู้ได้เต็มที่เนาะ มันจากการประกันตัวมันก็สู้ไม่เต็มที่อยู่แล้วแหละ ไอ้เรื่องแรกก็หนักใจพอสมควรแล้วก็ให้ก็ให้ปากคำวันนี้ก็ให้ปากคำไปปฏิเสธไปก่อนแล้วก็เป็นรายลักษณ์อักษรกันภายหลัง ต้องเป็นลักษณะแบบนั้นแต่เขาเนี่ยสิ่งที่กังวลที่สุดคือทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเขาก็ เขาก็ออกรูปเขาก็ออกเกมมาว่าเขาจะยุติการสอบสวนน่ะวันที่สามธันวา เพื่อเพื่อที่ว่าจะสรุปสำนวนและส่งให้อัยการจะส่งให้วันไหนไม่รู้คือตัดโชะเลยแค่สามธันวาเพราะงั้นเนี่ยพยานของเราที่เตรียมไว้ สองพัน กว่าคนเนี่ย เบื้องที่เบื้องเบื้องต้นสองพันกว่าคนเนี่ยต้องให้เสร็จสิ้นภายในสามธันวา ทางดีไซน์ก็เลยออกออกเอ่อออกมารูปแบบว่าให้ ตัวร่างบันทึกมาฉบับหนึ่งเพื่อให้ทางผมเนี่ยเอาไปให้พยานเนี่ยกรอกรายละเอียด ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมอ่ะ มันก็ไม่โอเคหรอกเพราะว่าบันทึกนี้บันทึกก็ทำมาค่อนข้าง fix ผมก็ต้องมานั่งมานั่งปรับใหม่เป็นกลางๆแต่เขาเนี้ยตัวแทนตัวแทนของบริษัทเนี่ยที่ยังขายของได้อยู่นะครับ เขาก็อยากจะให้การในความเป็นจริงทั้งหมดเนาะเช่นพฤติการในคดีอย่างเรื่อง dealer get dealer ที่เป็นพฤติการในคดีครับ ที่มีการแจ้งข้อกล่าวหามาเนี่ยทางตัวแทนก็อยากจะอธิบายทางเราเองก็อยากอธิบายแต่พอตัดตัดจบแค่สามธันวาผมมั่นใจเลยว่า สองพัน กว่าคนไม่ได้เข้าสอบสวนทุกคนหรอก คือพูดง่ายคือ ดี เอส ไอ พยายามตัดพยานลบลัดพยานเขาก็หาว่าก็มีการเถียงกันในห้องสอบสวนผมก็บอกว่าเอ้ยมันไม่เป็นธรรมกับทางฝั่งเรานะเพราะฝั่งเราไม่สามารถสู้คดีได้เต็มที่อย่างแรกคือเราอยู่ข้างใน แต่เราผมแต่ผมเองก็เข้าใจทาง ดี เอส ไอ เพราะว่าเกมนี้ ดี เอส ไอ ไม่ได้เป็นคนเริ่ม คนเริ่มคือคือทางสอบสวนกลางแล้วก็กองปราบที่มาจับเอาเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ค้านประกันจนไม่ได้ประกันกรอบระยะเวลาการสอบสวนอยู่เรืออยู่ที่ สี่สิบแปด วันในเบื้องต้น พอ ดี เอส ไอ มารับคดีต่อก็มาปรับเป็น ปรับปรับไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมมากลายเป็น แปดสิบสี่ วัน แปดสิบสี่ วันก็ไม่เพียงพอต่อการทำสำนวนอยู่ดี สำหรับคดีที่มีความซับซ้อนขนาดนี้นะ